สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ เจอกับเจอีกแล้วกับเกม Fortune Mouse นะคะทุกคนในค่าย พี จี นะ เออ วันนี้เจก็มีทุนอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะทุกคน เกมนี้มีคนขอมา น่าจะเมื่อวานหรือว่าวันไหนไม่รู้ มีคนขอมาเจ๊จำได้ แต่ว่าเจ๊ยังไม่ได้ลงให้ดู แต่ว่าปกติเจ๊จะเล่นแบบทุนน้อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าเกมนี้มันแบบมันไม่เหมาะกับคนทุนน้อยเท่าไหร่เนาะ อ่ะอุ้ยโดดเลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห นี่แค่เริ่มเกมนะทุกคน อืม เท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่กันที่เบ็ดห้าสิบนะคะทุกคน โดดละ เนี่ย เห็นไหม สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด อือหือ สามพันละ สี่พันห้าทุกคน ดอกนี้ อยู่ที่ สี่พันห้า แบบปังมาก อ่ะ ไปต่อเรื่อยๆ เบ็ด ตอนนี้เบ็ดห้าสิบ เราจะปรับไหม เราจะปรับหรือเปล่า แต่ว่ามัน แต่ว่ามันโดดแล้วนะ หรือว่าเราจะปรับหรือมันยังไม่ปรับดีกว่า ไปไปไป อืม ตอนนี้เงียบเลย เมื่อกี้ได้มา สี่พันห้า ตอนนี้ <laughs> เงียบแล้วทุกคน อ่ะ ปรับเบ็ดเอาสัก สองร้อยห้าสิบ ไป อ่ะ ลองถ้าหมดก็หมด อืม ช่างมาเถอะ ไม่เป็นไร ผัวเจ๊รวย โอ้โห ไม่โดดอีกสักรอบเลยเหรอ โอ้โห อย่างเงียบอะ เบ็ดสองร้อยห้าสิบ ทุกคนตอนนี้ คือแบบ ถ้าไม่เข้านี่คือแป๊บเดียวหมดนะ <laughs> ตาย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  ตายละ โอ้โห ทุกคนไม่เข้าเลยอะ อุ้ย โดด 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 อืม สวย โดดละ ไปไปไป หยุด หยุดตรงที่สีทองทองนะ ถ้าหยุดตรงที่สีทองนี่คือ ได้เยอะมากทุกคนบอกเลย ตอนนี้เรากลับมาเหลือเท่าทุนเท่าเดิมละ อือหือ ดอกนี้สองพัน สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนได้อยู่นะ เออ โอ้โห ดอกนี้ เฮ้ย เนี่ย เนี่ย อีห้าพัน หุยโอโอเคโอเคทุกคน วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ได้มาหลายพันละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ